มวลชน ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่มีใครทำอะไรที่สวนต่อความรู้สึกของประชาชนได้โดยเฉพาะเรื่องความโปร่งใส ความโปร่งใสนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าใครเป็นรัฐบาล สิ่งที่จะเป็นภูมิต้านทานที่สำคัญและจะเป็นเป้าหลักนะครับที่แต่ละฝ่ายได้จับตามองนั้นก็คือเรื่องความโปร่งใสความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเมื่อประกาศเมื่อพูดกันมาแล้วประชาชนก็ติดตาม แต่ประชาชนเห็นว่าเป็นไปตามที่ประกาศแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับรัฐบาลชุดนั้นก็จะได้รับการยอมรับจากประชาชน แต่ว่าถ้ามันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อเนี่ยนะครับหนังก็จะกลายเป็นคนละม้วนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีความตั้งใจ และตรงกับความรู้สึกของคนไทยซึ่งเขาก็เห็นว่ามันยังไม่มีใครทำสำเร็จเนี่ยนะ และก็จะได้ทำนะครับและก็ประชาชนให้ความร่วมมือกันนั้นผมเชื่อว่านี่จะได้เป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับก็ภาวนาให้ทำสำเร็จก็แล้วกันและก็อย่าได้มีความรู้สึกว่าการที่สื่อมวลชนหรือประชาชนไปตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณนั้น จะกลายเป็นปัญหาสร้างความรู้สึกกระทบกระเทือน แต่ว่าให้เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทย โครงการอะไรเนี่ยนะครับที่คนเขาสงสัยเขาไม่สบายใจทำให้มันกระจ่างและคนเข้าใจนั้นเป็นประโยชน์กับรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับก็ เมื่อนายกรัฐมนตรีได้พูดออกมานั้นผมเองก็เห็นว่าก็เป็นเรื่องที่ดีกัน มีอีกกรณีหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ได้มีการประชุม นะครับ ของหน่วยงานคือกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับรวมกระทั่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มาพูดหัวข้อเรื่องการแก้ไข ปัญหาภัยแล้งกำจัดขยะและเรื่องกรณีของที่ดิน ความจริงเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ คือในประเทศไทยเราต้องยอมรับความเป็นจริงกันเสียก่อนว่า เรามีปัญหา ในระบบของการกำจัดขยะแม้กระทั่งเรื่องน้ำเสียก็ตาม เราจะไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบกำจัดขยะ อย่างเป็นรูปธรรม ระบบบำบัดน้ำเสียนั้นหาตัวอย่างยากในประเทศไทยว่า มีจังหวัดใดมีหน่วยงานองค์กรใด ที่ประสบความสำเร็จเรื่องการบำบัดน้ำเสีย เพราะว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่คนไทยได้ยินนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันทั้งสิ้น ระหว่างการบำบัดน้ำเสียกับโรงงานกำจัดขยะ มักจะเป็นของคู่กันของในแต่ละจังหวัด และก็ปลายทางนั้น ไม่ประสบความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อหยิบยกเรื่องการกำจัดขยะ ซึ่งก็เวลานี้ก็มีหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าฝังกลบแบบเดิมนะครับหรือจะเผาหรือจะดำเนินการอย่างไรก็ตามนั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้แลเห็นก็คือว่า หน่วยงานที่มีการรับผิดชอบตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน ความจริงที่3รัฐมนตรีเข้าไปประชุมกันนั้นเนี่ย นะครับน่าจะควรเอานะครับการดำเนินการ ในระบบกำจัดขยะนะครับตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน ว่าเราได้ใช้งบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการบำบัดน้ำเสียนั้นได้ใช้งบประมาณไปกี่แสนล้านแล้วและมีผลประสบความสำเร็จทั้งขยะและการบำบัดน้ำเสียนั้นจำนวนเท่าไหร่ มันเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าสามารถรื้อและก็ ประกาศให้คนไทยได้แลเห็นว่าเราได้หมดงบประมาณสำหรับเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก และก็มีความจำเป็น ที่ยังจะต้องดำเนินการกันต่อไป มิฉะนั้นขยะมันก็ล้นเมืองแต่ว่าระบบต่างๆนั้น นะครับให้มันเหมาะสมกับงบประมาณ ที่สามารถดำเนินการอย่างได้จริงกันนั้นเนี่ย จะทำกันอย่างไรที่เป็นมาตรฐานและก็เป็นแบบที่ว่าไปที่ไหนเนี่ยนะครับกลายเป็นแหล่งที่ประชาชนเขาทึ่งว่ามีระบบบำบัดน้ำเสียดีมากกำจัดขยะดีมากประเทศไทยนี่หาตัวอย่างได้ยากมาก นะครับลองหาตัวอย่างมาตั้ง5 แห่งดีครับว่าระบบการกำจัดทั้งขยะและบำบัดน้ำเสียคุณภาพถูกต้องเนี่ย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราประสบปัญหาเรื่องความสำเร็จนะครับในเรื่องการบริหารการจัดการ แต่ว่างบประมาณเนี่ยนะครับก็สิ้นเปลืองกันไปหลายๆแสนล้านแล้วเพียงแต่ว่าผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมนั้นยังเป็นปัญหาในทางปฏิบัติ ส่วนเรื่องภัยแล้งที่ดินนั้นเราก็พูดกันมาหลายวันกันแล้วว่าปีนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเรานั่งจัดรายการกรุงเทพมหานครฟ้าครึ้มฝนตก นะครับปลายฝนนะครับบางแห่งก็เป็นต้นหนาวไปแล้วในบางพื้นที่ การเก็บน้ำในเขื่อนปีนี้ก็เป็นเครื่องบอกสัญญาณอย่างดีว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ภัยแล้งกำลังจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการวางแผนณปัจจุบันนั้น ก็ต้องคิดก่อนนะครับต้องคิดขณะที่ฝนตกนะครับเพื่อจะวางแผนมันประเมินการออกกันอยู่แล้วว่า นะครับสภาพน้ำในเขื่อนเป็นอย่างนี้ปีนี้จะต้องประสบอะไรบ้างนะครับแล้วก็วางแผนระบบการจัดการ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น งบน้ำท่วมในกระบวนการจัดการชาวบ้านจะไปได้ตอนภัยแล้ง และงบภัยแล้งก็จะมาได้ตอนน้ำท่วม นะครับแต่ที่ว่างบน้ำท่วมจะได้ตอนน้ำท่วมไม่ใช่กว่าจะจ่ายกันได้ก็ภัยแล้งแล้ว นะครับและงบภัยแล้งเนี่ยไปได้ตอนน้ำท่วม นี่คือนะครับระบบการบริหาร ตลอดระยะเส้นทางที่ผ่านมานะครับหลายช่วงหลายเวลาก็จะเป็นเช่นนั้นส่วนเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนั้น นะครับก็อย่างที่เรียนกับท่านทั้งหลายมาหลายครั้งว่า วันนี้ประชุมกัน3กระทรวงและขาดกระทรวงการคลัง นะครับอีกกระทรวงหนึ่ง ที่ดินราชพัสดุนะครับรวมกระทั่ง กระทรวงพัฒนาสังคมกรมประชาสงเคราะห์ ที่ของนิคมของประชาสงเคราะห์ รวมพื้นที่หลากหลายเนี่ยนะครับที่มากางกันในเป็นพื้นที่ของรัฐอยู่นั้น และสามารถจัดสรรที่ดินทำกินให้กับประชาชนได้ และก็ขณะเดียวกันนั้นเมื่อออก นะครับกฎหมายเก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า นะครับถ้าทำตามที่ประกาศกันนั้น รัฐก็ต้องมีหน้าที่ในการช้อนซื้อที่ดินเพราะว่าเชื่อว่าท้ายที่สุดคนจะคายที่ดินออกมาเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับเจ้าที่ดินขนาดใหญ่ แล้วรัฐก็ซื้อเสร็จเนี่ยนะครับส่วนจะไปให้ประชาชนต่อกันอย่างไรนั้น จะระบบเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่นั้น ทั้งหมดทั้งปวงก็สามารถแก้ไขปัญหากันได้หลังจากได้มีการจัดบริหารที่ดินนะครับที่ครบสัญญาการเช่าแล้วเนี่ยเช่าแปลงหมื่นไร่หมื่นไร่หมื่นไร่ นะครับสมัยก่อนทำสัญญา20 บาทต่อ15 ปีต่อไร่ พี่น้องลองคูณดูสิครับว่าปี1 บาท 33 ตังค์เนี่ย มโหฬารครับเพราะฉะนั้นนายทุนเนี่ยนะครับที่มีที่หมื่นไร่นะ เขาเช่าไร่ละบาท33 ตังค์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ บนโต๊ะเนี่ยมันเป็นรายได้น้อย ให้กับรัฐแต่ใต้โต๊ะนะผมก็เชื่อว่ามาหือมา แต่ว่าการสังคายนาเรื่องที่ดินที่มีหน่วยงานมาประชุมพูดคุยกันนั้น ถ้าได้มีความตั้งใจนะครับกับสภาพการเวลานี้ทำง่าย นะครับแล้วก็ทำอย่างเอาจริงเอาจังนั้นก็สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนะครับการกระจายที่ดินให้กับเกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกินและเป็นผู้ยากไร้อย่างแท้จริงนะครับรวมกระทั่งหน่วยงานสบกอะไรก็ต้องมากลางว่ากันเนี่ย ผมเองก็แลเห็นว่า ถ้าเริ่มตั้งต้นกันอย่างนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินหน้าเข้าสู่การกระบวนการแก้ไขปัญหากันมาได้ นะครับ กรณีต่อไปนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ เราเองก็คงจะได้เห็นการเปิดบัญชีทรัพย์สินของสมาชิกสนช.นะครับจำนวน197คนรอบแรกเนี่ยนะครับเพราะว่าที่แต่งตั้งภายหลังนั้นก็ยังมีเรื่องเวลาที่จะสามารถยื่นบัญชีทรัพย์สินกันได้อยู่ ก็เห็นตัวเลขก็ความสบายใจว่าประเทศไทยคนยังจนอยู่น้อยมากนะครับกับตัวเลขของสนช.ก็ ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรหรอกครับแต่ว่า เราก็ดูตัวเลขกันไว้ นะครับแล้วก็ใครจะมีความรู้สึกกันอย่างไรนั้นก็ตั้งคำถามในใจกันก็แล้วกัน เพียงแต่ว่าการเปิดบัญชีเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนในซีกของฝ่ายการเมืองและซีกของราชการ ถ้าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่เข้าสู่สนามการเมืองแม้ว่าจะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน แต่กฎหมายเนี่ยนะครับไม่ให้ จำเป็นจะต้องเปิดบัญชีให้กับสาธารณชนได้รู้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะครับพอเปิดบัญชีรายชื่อมาเนี่ย คนเนี่ยนะครับ แสดงความรู้สึกว่าตกใจอ๋อมีจำนวนมากขนาดนี้ มีเรื่องเล่าเหมือนกันว่าในแวดวงนักการเมืองเนี่ยนะครับ มีคนกับรถกับตัวนักการเมือง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกัน เขาก็เข้าใจว่านักการเมืองคนนั้นมีความยากจนนะครับให้ตังค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยก็เห็นใจเจ้านาย แต่วันหนึ่งเนี่ยนะครับมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินปรากฏว่ากลายอุลพ่อเลย นะครับคนที่เข้าใจว่า นะครับเป็นคนยากจนนั้นกลายว่ามีเงินร่วม100 ล้าน นะครับคนนั้นสิ่งที่ทำแรกนั้น ก็คือออกจากนักการเมืองคนนั้น แต่ว่ากรณีเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่มีการแสดงบัญชีทรัพย์สินนั้น ก็คือบรรดาข้าราชการและอดีตข้าราชการที่เป็นจำนวนมากนั้นนักธุรกิจนี่ก็ว่ากันนะครับ เราเองก็ได้แลเห็น ว่าเอาแต่ละคนมีทรัพย์สินกันขนาดนี้ แต่ว่านี่นะครับถ้าเป็นข้าราชการองค์กรอิสระ นะครับใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเงินภาษีอากรของประชาชน ที่รับเงินเดือนจากประชาชนเนี่ย จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินหมด และแสดงกันทุกระดับเพราะว่าปปช.นี่ขยายอาณาเขตมีปปช.จังหวัด แปลความกันว่าต่อไปนี้ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นราชการหรือท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณของรัฐ เมื่อแสดงบัญชีกับปปช.แล้วนั้น ก็ต้องนำเปิดเผย ซึ่งนะครับในระดับจังหวัดก็เปิดระดับจังหวัด หรือว่าจะเปิดในระดับอำเภอ ระดับประเทศเนี่ยนะครับก็เป็น ในซี่ของรัฐบาลครม.และสมาชิกของส่วนสภานะครับจะเป็นสนช.ในบรรยากาศแบบนี้หรือจะเป็นสสสวในบรรยากาศปกติ รวมกระทั่งว่าองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยนะครับ คือทุกอาชีพ ใครได้รับเงินเดือนเนี่ยนะครับจากเงินภาษีอากรของประชาชน หรือว่าใช้เงินภาษีอากรของประชาชน นะครับให้แสดงบัญชีทรัพย์สินอย่างเสมอเหมือนกันหมด ถ้าเป็นอย่างนี้คนก็จะเห็นวิวัฒนาการว่า แต่ละคนนั้นสตาร์ทด้วยชีวิตมานี่นะครับข้าราชการนี่นะครับพอเริ่มรับราชการก็ตั้งต้น ว่ามีเงินเท่าไหร่ และทุกคนก็รู้นะครับแต่คนไหนมันฐานะรวยกันแล้วเอารวยจากมรดกครอบครัวทำธุรกิจก็ไม่มีใครว่าอะไร นะครับไม่มีใครสงสัยอะไร แต่ว่าเราจะได้วางแบบออกแบบกันมาตั้งแต่ต้นว่า ในประเทศไทยนั้น ถ้าเราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกันจริงๆนั้นถ้าส่วนนี้เนี่ยครับเวลานี้ยังไม่ได้กล่าวหาใครสักคนนะแต่เอากันว่า ถ้าเราปูพื้นกันตั้งแต่ว่าคนพอสตาร์ทเข้าเป็นข้าราชการก็ต้องแสดงทันทีเช่นเดียวกับนักการเมือง นะครับเพราะข้อมูลของแต่ละคนนั้นจะเป็นข้อมูลติดตัวไปตลอดชีวิตอายุ20เศษเอารับราชการ จนเกษียณอายุราชการ นะครับหรือว่าระหว่างทางระหว่างปีเอาทุกปีเอาแสดงนะครับหรือ2ปีครั้ง3ปีครั้ง4ปีครั้ง มันก็ไม่ขัดข้องอะไร แต่เพียงแต่ว่าเมื่อแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้ว ก็นำเปิดเผยแบบนักการเมือง คือความจริงมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร ข้าราชการเนี่ยพอเป็นสนช.ก็แสดงได้ นะครับมาเป็นครม.ก็แสดงได้ก็แปลความกันว่าใครก็แสดงบัญชีทรัพย์สินนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการแสดงบัญชีทรัพย์สินนั้น จึงเป็นประโยชน์กับประชาชน ประชาชนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาก็ทานลูกวาวขนาดนี้เจอเลยแต่เอาเถอะครับว่านะครับถ้าประชาชนเขารู้จนกระทั่งเป็นวิถีทางปกติท้องถิ่นก็ตรวจสอบกันในท้องถิ่นนะครับส่วนกลางก็ตรวจสอบส่วนกลาง นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยครับมันจะมีอะไร นะครับที่ดีขึ้นมามากกว่านี้มากมายเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันจะเริ่มต้นได้ ถ้าปปช.เริ่มต้นก่อน นะครับที่มีการประกาศที่จะต้องมีการปฏิรูปกันนั้น แล้วก็มีการเสนอตัวเข้าไปเป็นสปช.จากองค์กรอิสระทั้งหลายและก็ปรากฏว่าคสช.ไม่ตั้งสักคนนั้นเนี่ย แต่ว่าก็ยังมีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ ผมเชื่อว่าถ้าปปช.นำเสนอว่า ทุกระดับประทับใจที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณแผ่นดินนั้นจะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน และต้องเปิดเผยในที่สาธารณะ จะได้รับเสียงเนี่ยนะครับปรบมือกันก็แล้วกัน เพราะว่าแค่ ในซีกนักการเมืองเนี่ยนะครับ แค่เป็นประธานกรรมการสาขาพรรคเนี่ย ก็ยังจะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ไม่มีอะไรที่มันเป็นความลับเนี่ยนะครับเพราะว่าพอถูกบังคับให้แสดงก็แสดงได้ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับสนช.เนี่ย ครั้งที่ยังรับราชการอยู่ แสดงเข้าไปแล้วก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์วันสองวัน แต่คนเขาจะได้ติด